รู้ไหมว่าการใส่กางเกงในคุณก็เป็นไส้เลื่อนได้ พูดถึงอาการไส้เลื่อน มีหลายคนที่ยังเข้าใจว่าไม่ใส่กางเกงในละสิ ก็เลยเป็นไส้เลื่อน และก็ต้องมีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่เป็นไส้เลื่อนได้ แต่จริงๆแล้วถึงจะใส่กางเกงใน คุณก็จะมีโอกาสเป็นไส้เลื่อนได้นะครับ ไส้เลื่อนเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่เป็นที่ผู้ชายเยอะกว่า ไส้เลื่อนเกิดจากความดันภายในช่องท้องที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับกล้ามเนื้อและผังผืดบริเวณช่องท้องอ่อนแอ ลำไส้เล็กจึงเคลื่อนออกจากช่องท้องมาตุงบริเวณสะดือ ขาหนีบ หัวหน่าวถุงอัณฑะ หรือที่แผลผ่าตัด จนเกิดเป็นก้อนตุงนูนขึ้นมา ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการไส้เลื่อน มักจะมาจากการที่ต้องออกแรงเบ่งอยู่บ่อยๆอย่างเช่น ยกของหนัก ไอ จาม ท้องผูก หรือปัสสาวะ ลำบากจนต้องเบ่ง รวมไปถึงคนดื่มเหล้า สูบบุหรี่ อย่างหนักหน่วงก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เพราะไปเพิ่มความดันในช่องท้อง จะเห็นได้ว่าจากปัจจัยเสี่ยงข้างต้น การใส่กางเกงในหรือไม่ใส่นั้น มันก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นไส้เลื่อน และไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ก็สามารถเป็นไส้เลื่อนได้เช่นกัน ที่ผู้ชายเป็นมากกว่า เพราะผู้ชายมีท่อนำอสุจิออกมาบริเวณอัณฑะ เท่ากับมีรูอยู่ตรงขาหนีบ ทำให้มีโอกาสเป็นไส้เลื่อนได้มากกว่านั่นเอง คนที่เป็นไส้เลื่อนส่วนใหญ่จะไม่แสดงความเจ็บปวดที่เด่นชัด แต่จะรู้สึกหน่วงๆ ถ้าปล่อยไว้นานๆ จะเริ่มมีอาการจุก เจ็บปวดบริเวณจุดที่ตุงนูนขึ้นมา แน่นท้อง ปวดแสบปวดร้อน และถ้ายิ่งปล่อยไว้นาน ลำไส้จะยิ่งทะลักออกมาเยอะ จนผนังช่องท้องรัดตัว ลำไส้จะขาดเลือด เนื้อเยื่อติดเชื้อ และเสียชีวิตในที่สุด โดยทั่วไปเรามักตรวจเจอความผิดปกติของไส้เลื่อนได้ เพราะความเต่งนูนออกมาที่ช่องท้อง แต่บางรายที่ผนังหน้าท้องหนา หรือมีน้ำหนักตัวมาก อาจต้องใช้การ ซี ที สแกน และหากพบว่าเป็นไส้เลื่อน ต้องรับการรักษาด้วยการผ่าตัดอย่างเดียวเลยนะครับ อย่าปล่อยให้ทิ้งไว้นานล่ะ เพราะมันอันตรายมากๆเลย